เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตัวเลขผู้ชมของซีรีส์ The Last of Us ทางช่อง เอช บี โอ นั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีแผ่วครับ หลังจากที่เปิดตัวตอนแรกทำยอดผู้ชมอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ล้านคน ในตอนที่ สอง ยอดผู้ชมเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ห้าจุดเจ็ด ล้านคนใน episode ที่ สาม ครับ ซึ่งเป็นตอนที่ได้รับคำวิจารณ์ล้นหลามว่าเป็นละครที่ดีที่สุดตอนหนึ่งเท่าที่เคยสร้างมา ทำยอดผู้ชมเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น หกจุดสี่ ล้านคน และในตอนที่ สี่ ยอดคนดูก็เพิ่มขึ้นจากตอนก่อนหน้าอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ กลายเป็น เจ็ดจุดห้า ล้านคนแล้ว เรียกว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว ซึ่งก็น่าจะคาดหมายได้ว่าแผนการที่โซนี่จะปล่อยเกม multiplayer ในจักรวาลนี้ออกมา หรือแม้แต่การสร้างภาค สาม ก็คงจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ และสำหรับใครที่ติดตามรอชมเนื้อเรื่องในตอนถัดไป ก็ต้องขอแสดงความยินดีที่คุณจะไม่ต้องรอนานครับ เพราะ The Last of Us Episode ห้า นั้นจะปล่อยให้รับชมเร็วกว่าปกติ เนื่องจากหนีตารางการแข่งขันศึกชิงซูเปอร์โบว์นะครับ โดยเราจะสามารถรับชมตอนที่ ห้า ได้ในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้แทน ผมยังทำปาร์ตี้รับชมไลฟ์ออนไลน์กันอีกเช่นเคย ใครสะดวกก็มาดูสดพร้อมกันได้นะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ผมเพิ่งรายงานว่า Resident Evil สี่ Remake ครับ ได้มีการปล่อย gameplay ใหม่ความยาว สิบสอง นาทีออกมาให้ทุกคนได้รับชมกัน โดยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่จะบ่นกันเรื่องเม็ดฝนที่มันดูเกะกะลูกตาพิกลนะครับ วันนี้ Star Wars Jedi Survivor ครับ ได้มีการปล่อย gameplay ใหม่ความยาว เก้า นาทีออกมา ให้เราได้เห็นแอคชั่นสนุกสนุก เห็นตัวเอกใช้ทั้งดาบ lightsaber ในรูปแบบถือมือเดียว แล้วก็ถือสองมือหรือจะนำมาต่อกันเป็น double blade เหมือนดาร์ธมอลก็ยังได้นะครับ แถมรูปแบบการใช้ดาบ lightsaber เนี่ยก็ยังสามารถสลับไปมาได้ระหว่างการต่อสู้อย่างคล่องแคล่ว แถมยังใช้พลัง Force ร่วมได้ด้วย ซึ่งก็ดูเนียนตาแล้วก็สนุกดีเช่นเคย กราฟิกและเสียงประกอบก็มาเต็มครับ ยอดเยี่ยมมากๆ แนะนำว่าใครสนใจหรือว่ารอเกมนี้กันอยู่ ลองไปหาวิดีโอนี้มาประกอบการตัดสินใจดูนะครับ ประเด็นต่อมาครับ Hogwarts Legacy ครับ ทำลายสถิติผู้ชมไลฟ์สดสูงสุดบน Twitch สำหรับเกมแนว Single Player เนื้อเรื่องในวันแรกที่เกมเปิดให้เล่น จากผู้ที่จองเกมในเวอร์ชัน Deluxe Edition นะฮะ โดยเกมเกมนี้เนี่ยทำยอดคนดูสดพร้อมกันไปถึง หนึ่งล้านสามแสน คนครับ สำหรับเจ้าของสถิติเดิมนั้นคือ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ซึ่งเคยทำยอดไว้ได้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน คนเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ยอดผู้ชมไลฟ์สูงสุดของ Twitch นะครับ เพราะว่าแชมป์ตัวจริงซึ่งนับรวมเกมทุกประเภทเนี่ยเป็นเกม multiplayer ยักษ์ใหญ่อย่าง Fortnite ที่ทำยอดผู้ชมไว้ สองล้านสามแสน คนเมื่อปี สองพั พันยี่สิบ และถ้าไม่นับเฉพาะเป็นเกมเกมเนี่ย เจ้าของสถิติที่มีผู้รับชมไลฟ์สูงสุดบน Twitch คืองานเปิดตัว PlayStation ห้า เมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับ มีผู้ชมถึง หกล้านหนึ่งแสนคน สำหรับ Hogwarts Legacy นั้นถือว่าเป็นเกมที่ร้อนแรงที่สุดในชั่วโมงนี้แล้วครับ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาผมก็ได้รายงานข่าวไปว่าเป็นเกมที่มียอด Pre-order สูงสุดบน Steam ล่วงหน้าก่อนเกมวางจำหน่ายเป็นเดือน แล้วก็ยังมีเรื่องยอดผู้ชมที่ได้เล่าให้ฟังกันไปแล้วนะ นอกจากนี้คะแนนวิจารณ์ยังจัดว่าค่อนข้างสูงด้วยครับ โดยเกมทำคะแนนไปได้ที่ แปดสิบหก คะแนนจาก ห้าสิบเอ็ด สำนักรีวิวบนเว็บไซต์ Metacritic ครับ ส่วนคะแนนจากผู้เล่นหรือว่า User Score นั้นยังไม่ออกนะ แต่เชื่อว่าน่าจะสูงมากเลยทีเดียว เพราะว่าจับกระแสจากตอนที่ผมไลฟ์สดให้คนดูในช่องได้ชมเนี่ย แทบจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกมทำออกมาได้ดีจริงๆนะ ใส่ใจรายละเอียดมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยจะฟินมากเป็นพิเศษเลยทีเดียว กระแสด้านอื่นๆของตัวเกมก็มีการ anti boycott ไม่ให้สนับสนุน Hogwarts Legacy นะครับ เพราะว่ามีแฟนบางกลุ่มไม่พอใจกับการให้สัมภาษณ์ของ เจ เค Rowling ผู้แต่งนิยายในประเด็นเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว พลัส นะฮะ มีการบุกไปที่ live stream ของสตรีมเมอร์ที่ทำการ stream เกมนี้หลายๆคนบางที่เนี่ยถึงขั้นว่าไปด่าสตรีมเมอร์จนร้องไห้เลยว่าทำไมถึงมา stream เกมนี้เธอมันเป็นคนชั่วคนเลวอะไรต่างๆนะ จนสตรีมเมอร์เขาร้องไห้นะแต่อย่างไรก็ตามครับดูจากกระแสทั้งคำวิจารณ์แล้วก็ยอดขายเนี่ยก็เหมือนว่าการต่อต้านนี้จะไม่ส่งผลอย่างมีนัยยะใดๆครับ หลังจากวางจำหน่ายไปเพียง หก สัปดาห์ครับ ตอนนี้ Pokemon Scarlet and Violet ภาคล่าสุดของซีรีส์โปเกมอนก็ทำยอดขายไปถึง ยี่สิบ ล้านชุดแล้วครับ ซึ่งทำให้มันขึ้นทำเนียบอันดับ สี่ ของเกมโปเกมอนที่ขายดีที่สุดตลอดกาล เป็นรองอันดับ สาม อย่างภาค Gold and Silver ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านชุด อันดับ สอง Sword and Shield ยี่สิบห้าจุดหก ล้านชุด แล้วก็อันดับ หนึ่ง ครับ Red Green และ Blue สามสิบเอ็ดจุดสาม ล้านชุด แล้วตัว Scarlet Violet เนี่ยก็ยังขึ้นไปอยู่อันดับที่ เจ็ด ของเกมที่ขายดีที่สุดตลอดกาลของเครื่อง Nintendo Switch ด้วยครับ สำหรับข่าวคราวความคืบหน้าของเครื่องเกมลูกผสมคอนโซลและพกพาของปูนินอย่าง Switch นั้นเนี่ยรายงานล่าสุดก็เปิดเผยว่าตอนนี้ยอดขายของตัวเครื่องขยับไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านเครื่องครับ ทะยานสู่เครื่องเกมที่มียอดขายสูงสุดตลอดกาลในอันดับที่ สาม เป็นรองเพียง PlayStation สอง แล้วก็ Nintendo ดี เอส เท่านั้นนะ และสำหรับใครที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของเกมต่างๆ จากค่ายปู่นิน ก็อย่าลืมตื่นมาดู Nintendo Direct เช้าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้เวลาตีห้าครับ หรือว่าพรุ่งนี้เช้านั่นเองนะ จะได้มาดูกันว่าปู่เตรียมเกมอะไรมาดันยอดสวิตกันอีก ผมจะตื่นมาไลฟ์สดด้วย ยังไงก็มาดูสดพร้อมกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไป อย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ